วิดีโอนี้นะคะจัดเต็มพลังงานจากไพ่สองเซตเลยนะคะ พลังงานเปิดใจนะคะ ค้นใจความรู้สึกของใครคนหนึ่ง วิดีโอนี้ก็ไม่รู้แหละว่าใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเป็นพลังงานที่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เขารู้ว่าเขากำลังสูญเสียคุณ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ที่จะเหมือนพยายามให้มีคุณอยู่ต่อไปนะคะ อาจจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นระหว่างคุณกับใครคนหนึ่งที่เหมือน การไปของคุณ การบอกลาของคุณน่ะนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้เขาเหมือนพยายามที่จะยื้อ หรือทำทุกอย่างเพื่อมีคุณไว้ เขารู้ตัวดีในสิ่งนั้น พลังงานที่ก็อยากจะ สารภาพอะนะคะว่า ไม่มีใคร เป็นได้เหมือนอย่างที่คุณเป็นและทำให้กับเขาอะนะคะ ซึ่งสิ่งเนี้ย เขาก็ไม่ไม่เหมือน ไม่บอกกับคุณนะคะ คนคนนี้เขาเลือกที่จะเหมือนเก็บไว้เนาะ คือจะไม่มีทางบอกกับคุณเรื่องนี้นะ พลังงานเขาไม่อยากที่ยังไม่อยากที่จะติดต่อพูดคุย ตอนนี้ขออยู่ตัวคนเดียว ขอปลีกวิเวก นะคะ เขามีสิ่งที่ เขาต้องไปทำ เขามีสิ่งที่เหมือนต้องการเขาจริงๆ เขาต้องไปรับผิดชอบนะคะ พลังงานที่เนี่ย คือคนคนนี้เขาบอกว่าเขามีเคราะห์กรรม มีบ่วงกรรมนะ ที่เขาอะจะต้องไปจัดการก่อนค่ะ ไปจัดการให้บรรลุ ไปจัดการให้ ให้ดีก่อนที่เขาจะสามารถกลับมาหาคุณได้เนาะ พลังงาน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมันอาจจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาทำให้เขารู้สึก มันมันไม่น่าตื่นเต้นเลย หรือมันอาจจะมีเรื่องราวที่ ทำให้หมดอารมณ์อะนะคะ อืม นะคะ หมดอารมณ์ หรือว่าทำให้รู้สึกว่าแบบ มันมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่อยากจะให้เป็นอะนะคะ อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายซึ่งกันและกัน พลังงานที่เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ นะคะ คนคนนี้เขารู้ว่าเขาอาจจะทำให้คุณสับสนวุ่นวายใจ นะ อาจจะด้วยความ เอ่อ เหมือนไม่ชัดเจนของเขา หรือพลังงานแปลกๆของเขานะคะ ที่ทำให้คุณเกิดการตั้งคำถาม หรือรู้สึกว่า เออ สับสนกับคนคนนี้จริงๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขากลัวว่าคุณ จะปฏิเสธเขานะ คนคนนี้ นะคะ ถ้าเกิดเขาบอกความรู้สึกของเขาไป กลัวคุณปฏิเสธ กลัวเสียหน้าอีกนะ หรือแบบยอมรับการปฏิเสธไม่ได้อีกนะคะ พลังงานเนี่ยเขากลัวเห็นไหมคะว่า จะรู้สึกไม่ตรงกัน เอ๊ะ คนคนนี้นะคะ เขาไม่กล้าเปิดเผย ไม่กล้าบอกอะไรทั้งนั้น กลัวความรู้สึกไม่ตรงกัน เขาเป็นเหมือนนกในกรงนะคะ ไม่มีอิสระมากพอนะคะ คนคนนี้ เขาน่าจะมีสิ่งที่เป็นเหมือนเป็นสัญญานะคะ หรืออาจจะมีครอบครัว มีลูก หรือมีปัจจัยใดอะค่ะ ที่เข้ามาทำให้เขาไม่มีอิสระมากพอในการตัดสินใจหรือในการที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะ นั่นจึงอาจเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยนะคะ ที่ทำให้คนคนนี้เขาอาจจะต้องปลีกวิเวก แล้วก็อย่างที่ที่บอกไปว่าเขาเหมือนคนมีหนี้กรรมมีบ่วงกรรมบางอย่างที่ต้องไปรับผิดชอบก่อนพลังงานเซตที่สองนะคะ เพิ่มเติมว่าเหมือนกำลังไปพัฒนาตัวเองไหม กำลังกลายเป็นคนที่ดีขึ้น หรือเขาก็ปรารถนาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ เขาปรารถนาว่าเขาอยากจะปฏิบัติกับคุณให้ดีกว่านี้ พลังงานที่สูญเสียตัวตนไปพักหนึ่งเลย ยังโหยหา ยังเหมือน คือเขาก็ยังคุ้นคิด คิดถึงคุณนั่นแหละค่ะ แล้วก็ที่ที่คุณเคยไปเนาะ ก็ยังเป็นที่ที่เขารู้สึกว่า เอ้ย เหมือนสอดส่องมองดูเนาะนะคะ หรือที่ที่คุณควรจะอยู่นะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าเป็นที่ที่เขายังมีความหวังว่า เอ๊ะ มีคุณหรือเปล่า คุณมาหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ ยังโหยหาเฝ้ามองนะคะ พลังงานที่เหมือนเขารู้ว่าเขาอะได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยกับการได้พบเจอคุณโดยเฉพาะพลังงานในเรื่องของบทเรียนทางจิตวิญญาณ เข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน อยากพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ หรือไม่ได้อยากให้เป็นไปอย่างที่มันซับซ้อนสับสนวุ่นวายอย่างตอนนี้ เนี่ยค่ะ พลังงานที่อยากมีข่าวดีอะไรก็ได้แชร์กับคุณ พูดคุยกับคุณนะคะ เหมือนให้คุณได้เป็นส่วนหนึ่งอะ ได้ร่วมยินดีปรีดาไปกับเขานะคะเขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้คุณรู้เนาะ เหมือนก็อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ปกปิดพูดคุยอะไรก็อาจจะไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะคะ เนี่ย น่าจะมีครอบครัวแล้วแหละ มีแฟน มีสามีภรรยานะคะ หรือเขามีพันธะอื่นๆก็ได้ค่ะ ที่มันทำให้เขาไม่มีอิสระมากพอนะคะ พันธะที่ว่านั้นก็แล้วแต่คนเนาะว่ามันอาจจะหลากหลายอะค่ะ พันธะปัจจัยใดๆที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะทุ่มเทหรือทำอะไรให้กับคนที่เขารัก คนที่เขาชื่นชอบได้เนาะ หรือคนที่เขาแบบมีใจปรารถนาแต่ต้องทิ้งไปหรือต้องละเลยไปพลังงานเนี่ย คือก็ยังมีความหวังแหละ อย่างที่ไพ่ขึ้นมาเซตแรกนะคะว่าเหมือนเขาต้องไปจัดการกับเรื่องราวในชีวิตของเขาก่อนนะคะ พันธะที่ว่าไปเนาะ หรือปัจจัยที่เป็นสัญญิงสัญญาอะไรหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นหนี้สินหรือว่าเป็นพันธะที่สำคัญมากๆที่เขาเองก็ต้องไปรับผิดชอบให้มันบรรลุ ให้มันลุล่วงผ่านพ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็มีความหวังว่าเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง